Lotto Banban สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยมาฝากกันนะคะ วันที่สิบเก้าก็ไปร้อยเลยนะคะหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้มาลุ้นกันใหม่นะคะ วันนี้มี เทคนิคดีๆแล้วก็สูตรใหม่แล้วก็ตัดน้อยมาฝากกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็จะเป็นแนวทางสำหรับวันที่ยี่สิบแล้วก็ใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ นะแล้วก็เป็นบนล่างนะคะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีเด่นมีรองแล้วก็มีเจาะเลขให้นะคะแนวทางสามตัววันนี้ไม่มีนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเด่นที่ Lotto Banban จะให้จะเป็นหกนะคะหกนี่มาหลายสูตรเลยนะคะ อืมหกมาหลายสูตรมากๆนะ แปดหกแปดหกเจ็ดโอเคค่ะโอเคค่ะรองแปดนะคะ เด่นหกรองแปดนะคะเดี๋ยวขีดแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ แล้วเราจะมาเจาะเลขตามนี้นะคะก็จะเป็นตามนี้ได้เลยนะคะก็จะเป็นหก สองนะคะหกสาม เดี๋ยวนะมันมาไหมฝั่งนี้หกสามหกเจ็ดนะคะ จริงๆหกเจ็ดไม่น่ามาพี่น้องหกเจ็ดก็ได้อะหกแปดนะคะ อันนี้หลักหกนะคะต่อไปหลักแปดนะหลักแปดก็จะเป็นแปดสองค่ะ แปดสามแปดเจ็ดนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้ Lotto Banban ก็ให้กี่ชุดตัวเลขสองสี่หกเจ็ดเจ็ดชุดตัวเลขนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะเรามาลองลุ้นกันดูนะคะ ว่าจะเข้าไหมสำหรับสูตรนี้นะ เติมสีนิดนึงนะคะโอเคค่ะสำหรับสูตรนี้เนาะก็จะเจาะน้อยตัวลงมานะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับตัวเน้นที่ชนหลายๆสูตรเนี่ยมันจะเป็นแปดสามกับหกสามอะค่ะ แปดสามกับหกสามนะคะ แปดสามกับหกสามนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเอาลงมาแล้วกันนะคะ แปดสาม แปดสาม กับ หกสามนะคะ ถือว่าเป็นตัวเน้นละกันนะคะตรงนี้นะคะ ตัวเน้นนะคะ ครบไหมเนี่ยสองสี่หกเจ็ดสองสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ เอาล่ะนะคะ อ่าก็จะเป็นตัวเน้นนะคะเพราะมันชนหลายสูตรนะคะสำหรับตัวนี้นะคะไม่ได้บอกว่ามันจะเข้าเลยนะใครสามารถเอาไปเจาะอย่างอื่นก็ได้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โอเคขอเป็นสีนี้นะคะโอเคตัวเน้นก็จะเป็นตามนี้นะคะวันนี้ไม่มีแนวทางสามตัวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็จะเป็นหกสองไล่ก่อนเดี๋ยวกลัวผิดนะคะ หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเด่นหกรองแปดนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบนะคะถูกวันที่ไหมอ่ะโอเควันที่ยี่สิบนะคะ แล้วก็เอ่อ หวยฮานอยก็จะมีทุกวันนะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณจริงที่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะขอให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะยังไงมาลองลุ้นกันสำหรับฮานอยแล้วก็ลาวสำหรับหวยลาววันพรุ่งนี้เนาะ ฮานอยออกก่อนใช่ไหมคะหวยฮานอยฮานอยออกประมาณ หกโมงครึ่งไทยไหมคะหกโมงเย็นนะคะลาวออกประมาณ สองทุ่มครึ่งไทยนะคะประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะฝากไว้ด้วยนะใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่ได้บอกว่าเลขมันจะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาละค่ะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆพรุ่งนี้มาลองลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ เอ่อ Lotto Banban ก็ฝากไว้เท่านี้นะสำหรับหวยฮานอยนะคะ เอ่อถ้าได้ฟังคลิปนี้ก็แสดงว่าได้ได้อัปโหลดเอ่อหวยลาวไว้แล้วยังไงฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวไงมาลุ้นกันวันพรุ่งนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ